เอาเข้าไป ให้เห็นถึงความน่ากลัวของด่านนี้ของเรานะคะเหมืองมรณะ
ใช่แล้วนะครับน่ากลัวขนาดนี้สองหนุ่มนั่งอยู่ไม่ติดเลยนะ
เป็นไงคะ เออเออใช่ไหมแรงใช่ไหมโอ้แรงไปนิดหนึ่งนะแรงไปนิดหนึ่งนะคะ
ขนาดตัวใหญ่นะฮะ
มาหนุ่มเอเลือกคำถามครับแพนหนึ่งถึงสิบเลือกเบอร์ไหนครับ
เอา แทนสามครับ
แคนสะ
แพน เอส วัน สามครับ
ครับผม
เอส วัน สาม จะยากจะง่ายจะเข็นใจขนาดไหนเป็นเรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องของสถิติ
คำถามของเราอยู่ตรงนี้ครับว่า ระหว่างปั๊มเชล
อ่าเชล
กับปั๊มปตท
อ่าปตท
ประเทศไทยมีปั๊มไหนมากกว่ากันครับ
อ่า
ทั้งประเทศนะไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพทั้งประเทศ
เชล กับปตทเชลกับปตท
เออเชลกับ
อะไรมาก
ปตท
ปตท
มันก็ต้อง
ทำไมถึงเป็นปตท
ดูมันไทยๆดีครับ
อ๋ออนุรักษ์ไทย
ไทยไทยดี
อืม
ประเทศไทยนั้นมีปั๊มปตทมากกว่าถูกค่ะ อ่าอันนี้เป็นที่มาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของปั๊มเชลกับปตทเขาเขาบอกว่าฟังให้ดีนะคะปั๊มเชลนั้นมีทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบแปดแห่ง
อ๋อ
ส่วนปตทมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแห่ง
โอ้โห
โอ้เยอะกว่า
ขอเท่าตัวเลยนะคะอ้าวถูกต้องข้อนี้
เท่าตัวเลยนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องถอยหลังหนึ่งขีดนะครับ
ใช่ อันล็อกตะโข
ขีดเดียวขีดเดียวนิดเดียว
ขีดเดียว
โอกาสต่อไปเป็นของคุณอันครับเลือกคำถามจากแพนครับ
เหลือสองขีด
แทนหกครับ
แพน พี เอส Junior หกครับ
หกแล้วครับ
พี เอส Junior หกค่ะ พี เอส Junior หก
คำถามของเรานะครับ ระหว่างเขาใหญ่ กับแก่งกระจาน
อืม
อุทยานแห่งชาติแห่งไหนนะครับมีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยครับ
อ่า
เออ เขาใหญ่กับแก่งกระจานน่าจะเคยเที่ยวอันน่าจะ
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ตอบว่าเขาใหญ่เขาใหญ่คนก็ไปเที่ยวเยอะแก่งกระจานคนก็ไปเที่ยวเยอะแต่คำตอบที่ถูกต้องนะคะว่าเขาใหญ่กับแก่งกระจานนั้นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่มากที่สุดคือ
ครับ
แก่งกระจานผิดค่ะ ผิดนะคะข้อนี้ฟังให้ดีเขาบอกเขาใหญ่มีพื้นที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ไร่
โอ้โห
ส่วนแก่งกระจานนั้นมีพื้นที่ หนึ่งล้านแปดแสน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่อันนี้กรมป่าไม้เขาบอกมา
โอ้โหต่างกันหลายแสนเหมือนกัน
ต่างกันเยอะ
ตอบผิดแบบนี้ตัวเองก็ต้องถอยหลังหนึ่ง
กับตอนเขาใหญ่
อีกเก้า
ขีดอ้าวคุณเอที่มิรินดาส้ม ฝั่งนู้นโยก
ใกล้จะตกเหมืองเข้าไปทุกทีแล้วนะคะสำหรับคุณอั๋นเหลืออีกเพียงเก้าเดียว
ครับผม ใช่แล้วนะรอบนี้นะครับเป็นคำถามของคุณเอด้วยคุณเอเลือกคำถามครับ
อ่าแพนห้าครับ
แผน เอส สิบห้า ครับ
ห้า
เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ครับ
แหมชอบมากเลยรถเนี่ย
รถยนต์
รถยนต์นะครับพี่ตั๊ก
ชอบรถ
พี่ตั๊กขับรถไวไหมฮะ
ไม่ไวอะแต่ชอบเป็นคนชอบมีตังค์อะไรซื้อรถหมด
รถพี่หายไปแล้วครับ
แหมมา
ขับผ่าน
ชอบรถนะเป็นคนชอบรถ
นะครับโอ้ รถพี่ผ่านไปแล้วชนด้วยครับ
ไม่บ้า ไม่เอา
ระหว่างสีบรอนเงิน
โอ้
กับสีบรอนทอง
จริงสีบอล
สีใดเป็นสีรถยอดนิยมของคนไทยครับ
คนไทยเออ
เอ อ เห็นตามท้องถนนเยอะๆอะไรเงี้ย
บรอนเงิน บรอนทอง
บรอนเงินกับบรอนทอง
เนี่ยบรอนเงินอย่างเงี้ย
น่าจะเป็น เงินครับ
บรอนเงิน
น่าจะเป็นบรอนเงินใช่ไหมคะน้องๆว่าไง บรอนเงินก็มีบรอนทองก็มีสีหลากหลายในบ้านเราอ้าวฟังให้ดี ระหว่างสีบรอนเงินกับบรอนทองสีรถที่คนไทยนิยมแล้วก็ฮิตมากที่สุดคือ สีบรอนเงินถูกต้องค่ะ อ๋อจริงๆแล้วนะที่มาจากบริษัทรถยอดนิยมชั้นนำเจ็ดบริษัท
ครับผม
บรอนเงินนี่คนฮิตมากเนื่องจากว่าเจอฝุ่นก็ไม่เลอะ
ครับ
ไม่เลอะครับ
ปัดนิดเดียวนะคะก็ไปหมดแต่สีไหนรู้ไหมที่เขาบอกว่าเวลาขับไปตามท้องถนนแล้วเจออุบัติเหตุน้อยที่สุด
ฮะ ศรีสะเกษ
สีเหลือง
อ่ะทำไมล่ะครับ
สีเหลืองสดๆเนี่ยเหลืองอย่างเนี่ยเหลืองสดๆมัสตาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรถชนมันเห็นง่ายไงนะคะอ่าบรอนเงินถูกต้องนะคะ
ครับผมตอบถูกต้องแบบนี้ก็ต้องเป็นทีสุดท้ายของคุณหนันครับ
ใช่
ตะกี้เขานั่งมาดนิ่มๆมากเลย
ตอนนี้ล่ะ
ต้องเละแน่นอนเลยคุณเอเขายังไม่ถอยหลังสักขีดเลยนะ
เอ อ
ยังเลย
เละแน่นอนสั่งเสียอะไรสักนิดไหมครับ
ไม่เป็นไรครับฝากละครไว้แล้วกันครับ
นี่
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวตอนนี้จะให้นายคนเดียวแหละ
เอาละครับมาโยกให้
ให้นายคนเดียวเลย
นะ
น้องเม่น
อ้าว
ทั้งเหมืองไปเลย
ลาเขาหน่อยอ่านบายบาย แย่เลย จำหน้าไม่ได้
นี่ไง
อ่ะ
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
โลกโลกทั้งใบให้นายคนเดียวเลย
ให้นายไปคนเดียวเลยรับไปเต็มๆเลยน้องอั๋น
แล้วให้คนเดียวเลยไม่มีใครเข้าใกล้เลย
ไม่มีใครเข้าใกล้เลย
นะคะเป็นไงสกปรกเลอะเทอะอย่างนี้
เออ
เอาละครับถึงเวลาฮาร์โมนียับยั้งแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็น
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่เอาไปเต็มๆเลย
ต์
มอบให้เลยไปชำระร่างกายให้สะอาดหมดจดนะคะและตอนนี้ทองที่สะสมอยู่
ครับผม สามบาทก็เป็นของคุณเอสุรพันธ์ครับ
เป็นไงคะ ไม่ใช่แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราลุ้นกันในรอบต่อไปของเรา
ครับผมนะครับเพราะว่าทวีคูณสิบเท่านะครับเพราะว่าจะเป็นของคุณเอสามสิบบาทแล้วของคุณเกษมจารุภาจากสมุทรปราการอีกสามสิบบาทช่วงหน้าบิ๊กเอเลี่ยนกับทองคำหกสิบบาทครับ
เย้